กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อใหญ่แม่ของเฮา มื้อนี้มาหาเห็ดละโงกอีกพี่น้องเอ้ย เป็นไงเอ้ย อยู่ป่าในดงอีกมื้อคือเก่าเช่นเคยพี่น้อง มาหาเห็ดอีกคือเก่า <laughs> โอ้ โพดโพดโพด พี่น้อง อยู่นี่ เห็ดอยู่นี่ มานำกันพี่น้อง ชมกันเฮา พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก เห็ดละโงกออกพี่น้อง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันชมกันเด้อ มื้อนี้บ่าวหล่อก็พามาหาเห็ด อันนี้เห็ดเบื่อพี่น้อง <laughs> เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ ตัวนี้เห็ดเบื่อ <laughs> โอ้ โห นี่ครับนี่ โอ้ย พี่น้อง ดอกหนึ่งครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ คักคักคัก เบิ่งกันชมกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละเห็ดละโงก นี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย คักคักคัก นี่เขาเห็ดละโงก เห็ดละโงกเนาะ พี่น้องเอ้ย กินบ่เลยล่ะ ดอกอยู่ในหินพี่น้องเอ้ย ก็ดีงามเลย นี่ครับ โอ้ยเนาะ คัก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  งามงามพี่น้องเอ้ย กำลังได้ กำลังได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ชมกัน บ่าวหล่อจิ้มก่อน พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวหล่อจิ้มให้เบิ่งเลย <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเห็ดละโงกออก บ่าวหล่อก็เด้อมาหา พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ของเฮาเอ้ย เบิ่งนำกันชมกัน ที่ดอกงาม <laughs> เบิ่งนำกันชมกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้ดอกล่าสุดพี่น้องเอ้ย มันดอกนำดินนำไฮ่นำนาพี่น้อง เบิ่งกันชมกันพี่น้องเอ้ย ว่าเบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวหล่อเฮ็ดให้เบิ่งขนาดนี้วะ เบิ่งกันชมกันพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเบิ่งกันกำลังได้ <laughs> เอื้อยเพิ่นแซวอยู่ เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่น เบิ่งแต่เขา เบิ่งครับ เขานำไฮ่นำนา โอ้ กำลังงามเนาะว่ะ <laughs> เบิ่งกันชมกันพี่น้องเอ้ย คือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดทุกผู้ทุกคน พ่อใหญ่แม่เฮาเอ้ย ไข่ครับ ไข่ ไข่เห็ดระโงก ไข่มันครับพี่น้อง บ่าวหล่อจิ้มว่าไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดระโงกเหลือง ไข่เห็ดระโงกเหลือง ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ โอ้ย จะได้กะเบิ่งกันชมกันพี่น้องเฮา ไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนก็หาหลายอยู่ครับ นี่ไข่ ไข่ใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งไข่ ตัวนี้ไข่เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ ลูกมาเริ่มเลย คือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไข่ ไข่ ไข่เห็ดระโงก <laughs> โอ้ บ่าวหล่อเฮ็ดคักแท้บัดนี้ จังซี่แม่นเนาะ จังแม่นเนาะ <laughs> จะได้คือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันชมกันเนาะ กะจะได้กับบ่าวหล่ออีกคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย กะกราบสวัสดี กะสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย